ความต้องการของทางฝั่งไทยในการออกแบบและก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงด้วยตัวเองมีความชัดเจนมากขึ้นเป็นลำดับ ในระหว่างที่มีการเจรจาระหว่างทั้งสองชาติ โดยไทยต้องการมีบทบาทมากขึ้นในด้านความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเป็นความต้องการที่จะรับเอาการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆที่ไทยได้แสดงความจำนงมาหลายต่อหลายครั้งในระหว่างที่มีการพบปะพูดคุยทั้งสองฝ่ายมาโดยตลอด ในที่สุดจีนก็ยอมตกลงที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีบางอย่างให้กับไทยภายใต้เงื่อนไขที่ว่า ความร่วมมือดังกล่าวจะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายของจีน โดยกฎหมายที่ว่า ทั้งบริษัทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางรัฐบาลจีนในการส่งออกเทคโนโลยีที่มีความสำคัญในด้านความมั่นคงหรือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของจีนไปยังประเทศอื่น จีนเป็นประเทศที่มีเครือข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สวัสดีครับสบายดีสวัสดีครับทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องของบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดือนกาขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะพี่น้อง จากไหนกาฝาก เบิ่งโฆษณาในเด้อพี่น้องพอได้มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะพอได้มี รายได้พี่น้องจากการทำ YouTube เนาะพี่น้องพอได้มีค่าขนมพี่น้องเอ้ย แล้วก็ค่าบัตรเนาะพี่น้องเนาะพอได้มีเงินเติมบัตรนั่นเอง โอเคพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่าวนุเนาะพี่น้องอยาก จะนำเสนอคลิปนี้ก็คือบ่าวนุไปเห็นเนาะพี่น้องที่แบบ ได้ยินข่าวว่าจะมีโครงการ ระหว่างประเทศจีนเนาะพี่น้องกับประเทศไทยโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะพี่น้องที่จะสร้างร่วมกันเนาะ แต่ว่าโอ้โหพี่น้อง คุณพี่จีนนี่เพื่อจะได้ตกลงอันนั้นลงเอยกัน แบบว่า เพื่อจะลงเอยเนาะพี่น้องใช้เวลาอยู่หลายปีเลยแบบว่าเพื่อจะตกลงกับประเทศไทยได้เนาะพี่น้องค่อนข้างว่าใช้เวลาหลายค่อนข้างว่าอันนั้นคุณพี่จีนนี่ แบบว่าตามตื้อตลอดเนาะพี่น้องมันประมาณเกือบสิบกว่าปีว่ะพี่น้องที่แบบอ่าประเทศไทยจึงตอบตกลงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าจะเฮ็ด รถไฟฟ้าความเร็วสูงนั่นเองแต่ว่าบ่าวนุก็ค่อนข้างว่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องย้านว่าประเทศจีนนี่ อ่ามีอำนาจหลายแล้วก็เข้ามาประเทศไทยแบบ อ่ามีผลประโยชน์หลายนะพี่น้องแต่ว่า บ่าวนุเชื่อมั่นเนาะพี่น้องว่าประเทศไทยนี่ค่อนข้างว่าเพิ่นเอาอยู่อยู่แล้วพี่น้องเพราะว่า เพิ่นอิหยังก็เหนือเหนืออยู่นะพี่น้องแบบว่า ขึ้นสำรองนั่นนี่ก็หลายเนาะบ่าวนุว่า อาจจะอ่าคนไทยเนาะพี่น้องหรือว่าประเทศไทยนี่ทางรัฐบาลเพิ่นค่อนข้างว่าวางแผนดีแหละพี่น้องจึงแบบ จึงอ่า ร่วมมือกับ อ่าประเทศจีนเนาะพี่น้องที่ว่าจะสร้าง รถไฟฟ้าความเร็วสูงจาก คุนหมิงไป อันนั้น กรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาไปเบิ่งไปชมโครงสร้างเนาะพี่น้องว่า อ่าจั่งใดเนาะพี่น้องจั่งว่าประเทศไทยจึงยอมร่วมมือนำเนาะพี่น้องมีอิหยังหลายๆอย่างหรือว่ามีข้อตกลงอิหยังหลายๆอย่างเนาะจึงเฮ็ดให้ประเทศไทยอยากร่วมมือกันเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าการสร้างรถไฟลาวจีนหรือว่าตอนนั้นเนาะพี่น้องสร้างรถไฟลาวจีนเนาะก็คือแบบ หลายๆคนก็เว้าถึงเนาะพี่น้องแต่ว่า อ่าข้อเสียคือประเทศลาวเราพี่น้องไปยืมกู้ยืมเบิดเนาะกู้ยืมหนี้สินในการ อ่าสร้างรถไฟเนาะแต่ว่าประเทศไทยเนาะพี่น้องเพิ่นมี อ่าเพิ่นมี เพิ่นมีเทคนิคจั่งใดมีข้อตกลงจั่งใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องก่อนอื่นมาลงก็ขอบคุณคลิปจากทางช่อง Thailand and the World เนาะพี่น้องที่เป็นคลิปต้นฉบับนั่นเอง อ่าเพิ่นเฮ็ดคลิปให้มาเบิ่งค่อนข้างว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องไปติดตามกันเนาะว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาจั่งใดพี่น้อง Let's go.
โครงการรถไฟความเร็วสูงของเมืองไทยมีการพูดคุยเจรจากับนักลงทุนต่างชาติมานานมากกว่า สิบ ปีแล้ว โดยเฉพาะนักลงทุนจากญี่ปุ่นและจีน โดยบางโครงการก็ได้เริ่มดำเนินการไปบ้างแล้ว แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะช้ากว่าที่ควรจะเป็น ส่วนหนึ่งก็คือ การต่อรองในเรื่องผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายยังไม่ลงตัว ไทยในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการคมนาคมของอาเซียน โดยเฉพาะภาคพื้นดิน ยังเป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่าคู่เจรจา เพราะการเชื่อมโยงจากเอเชียตะวันออก ซึ่งก็คือจีนไปสู่ทางใต้ จำเป็นจะต้องผ่านไทย และเป็นเส้นทางที่คุ้มค่ามากที่สุด เพราะมีทำเลที่ตั้งอยู่กึ่งกลางในหลายประเทศของภูมิภาค และเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามของไทย โดยเฉพาะจีน ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ก็คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการสร้างให้กับไทย แต่ล่าสุดเรื่องนี้ดูเหมือนจะได้ข้อยุติแล้ว เมื่อวันนี้หนังสือพิมพ์ South China Morning Post ได้รายงานว่าจีนเตรียมถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างรถไฟความเร็วสูงบางอย่างให้กับไทยแล้ว โดยอ้างอิงจากการเปิดเผยของเการุย วิศวกรอาวุโสของ China Railway International Group ซึ่งเป็นของรัฐบาลจีน และเธอก็เป็นหนึ่งในทีมเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่ของไทย โดยจีนได้ตกลงในหลักการแล้วที่จะถ่ายทอดความรู้ในด้านนี้ให้กับไทย เพื่อที่จะสามารถสร้างเครือข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ระหว่างเมืองคุนหมิงและกรุงเทพได้ด้วยตัวเอง โดยอ้างว่าไทยต้องการมีบทบาทมากขึ้นในด้านความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความต้องการของทางฝั่งไทยในการออกแบบและก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงด้วยตัวเอง มีความชัดเจนมากขึ้นเป็นลำดับ ในระหว่างที่มีการเจรจาระหว่างทั้งสองชาติ โดยไทยต้องการมีบทบาทมากขึ้นในด้านความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเป็นความต้องการที่จะรับเอาการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ ที่ไทยได้แสดงความจำนงมาหลายต่อหลายครั้ง ในระหว่างที่มีการพบปะพูดคุยทั้งสองฝ่ายมาโดยตลอด ในที่สุด จีนก็ยอมตกลงที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีบางอย่างให้กับไทย ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า ความร่วมมือดังกล่าวจะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายของจีน โดยกฎหมายที่ว่าทั้งบริษัทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางรัฐบาลจีนในการส่งออกเทคโนโลยีที่มีความสำคัญในด้านความมั่นคง หรือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของจีนไปยังประเทศอื่น จีนเป็นประเทศที่มีเครือข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตลอดระยะเวลาในการสร้าง สิบห้า ปีที่ผ่านมา ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆ ด้วยระยะทางมากกว่า สี่หมื่น กิโลเมตร ยาวพอที่จะเป็นเส้นรอบวงของโลกได้ ประสบการณ์ทางด้านวิศวกรรม ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ จึงเป็นประโยชน์ต่อชาติอื่นๆ ที่ต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบเดียวกัน ในต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำ ยกตัวอย่างเช่น จีนได้พัฒนาการออกแบบที่เรียกว่า Modular Design สำหรับสถานีรถไฟ และส่วนประกอบบางอย่าง เพื่อที่จะสามารถทำการประกอบได้เร็วขึ้นบนพื้นที่ก่อสร้าง การใช้วัสดุแบบใหม่สำหรับรางรถไฟก็ช่วยลดค่าบำรุงรักษาในระยะยาวได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง หรือตัวยึดคอนกรีต ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ ทีมงานวิศวกรของเก่าได้ย้ำว่า จีนได้ตกลงในหลักการในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ทักษะ ความรู้ให้กับไทย ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง ทั้งหมด สิบเอ็ด ด้านด้วยกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการให้สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ และสิทธิในด้านทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ โดยข้อมูลและความเชี่ยวชาญ โดยทั่วไปแล้วจะมีการถ่ายทอดผ่านการฝึกอบรม เวิร์กช็อป และกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมักจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียม หรือการชดเชยในรูปแบบอื่น แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ ซึ่งทีมวิศวกรที่ทำการต่อรองเปิดเผยว่า จีนจะมอบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างทางรถไฟ และวิธีการวางแนวเส้นทางรถไฟที่เหมาะสมในสภาพพื้นที่ต่างๆให้กับไทย ความเชี่ยวชาญที่จะมีการถ่ายทอด อาจจะรวมถึงการออกแบบสถานีรถไฟ เพื่อให้มีการไหลเวียนผู้โดยสารได้ดี การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำในระยะเวลาที่สั้นและใช้ต้นทุนต่ำ การเตรียมพื้นดินที่จะมีการวางรางรถไฟเพื่อให้มีความปลอดภัยและมีเสถียรภาพ ตลอดจนการออกแบบและการสร้างอุโมงค์อย่างปลอดภัย นอกจากนั้นทางจีนจะมีการให้คำแนะนำในการเพิ่มคุณภาพการก่อสร้างในระยะเวลาที่สั้นลงด้วย เริ่มตั้งแต่การสำรวจพื้นที่ การจัดการแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ ไฟส่องสว่างในอุโมงค์ ความร้อนที่เกิดขึ้นและการระบาย รวมถึงการปรับระดับอุณหภูมิให้เหมาะสม ตามสถานีและสำนักงานต่างๆ ระยะทางในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงระหว่างไทยและจีนจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร เป็นการเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพและเมืองคุนหมิง โดยรถไฟจะสามารถแล่นในระดับความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยโครงการนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของโครงการเส้นทางสายใหม่ของจีน ที่จะเชื่อมลงสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะมีการวิ่งผ่านเมืองไทยตามหัวเมืองใหญ่ และเชื่อมต่อกับเครือข่ายเส้นทางระบบอื่นๆในภูมิภาค เช่น ระบบรถไฟความเร็วสูงลาวจีน รถไฟความเร็วสูงสิงคโปร์มาเลเซีย ซึ่งจะช่วยยกระดับการค้าระหว่างจีนและประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้สะดวกง่ายดายยิ่งขึ้น โดยจะมีการขนส่งทั้งสินค้าต่างๆ เพิ่มปริมาณการท่องเที่ยวในภูมิภาค และการสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา ในเฟสแรกจะเป็นเส้นทางระหว่างกรุงเทพนครราชสีมาที่มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามที่เราทราบกัน ซึ่งจีนมีบทบาทสำคัญในด้านการออกแบบและก่อสร้าง อย่างไรก็ตาม โครงการนี้ยังมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่าง ซึ่งได้แก่ หนึ่ง การเวนคืนที่ดิน สอง การขอพื้นที่จากส่วนราชการ เช่นกรมป่าไม้ กรมชลประทาน และกรมธนารักษ์ สาม สถานีอยุธยา ที่คณะกรรมการแห่งชาติ ว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ให้พิจารณาย้ายสถานี สี่ โครงสร้างร่วมระหว่างโครงการกับโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อมสามสนามบิน และ ห้า สถานการณ์โควิด ที่กระทบงานระบบ ทำให้งานออกแบบระบบทั้งหมด และขบวนรถไฟงานก่อสร้าง และติดตั้ง รวมถึงงานฝึกอบรมบุคลากร และงานถ่ายทอดเทคโนโลยีต้องหยุดชะงัก สำหรับเฟสที่สอง จะมีระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เป็นเส้นทางระหว่างนครราชสีมาและหนองคาย ซึ่งบทบาทของจีนในเส้นทางนี้จะลดลง โดยจะมีบริษัทของไทยเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบและก่อสร้างมากขึ้น ส่วนเฟสสุดท้ายจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างหนองคายกับเมืองเวียงจันทร์ของลาว ทีมเจรจาต่อรองของจีนยอมรับว่าการเจรจากับทางฝั่งไทย ถือว่ายากลำบากมาก เพราะไทยปฏิเสธข้อเสนอในการให้เงินกู้ทั้งโครงการของจีน แต่ไทยเลือกที่จะใช้เงินทุนจากรัฐบาลไทยเอง และจากภาคเอกชนบางส่วน ประเด็นอื่นที่มีการเจรจากันก็คือ มาตรฐานการสร้างรถไฟความเร็วสูงของจีน ที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ซึ่งมีการตรวจสอบและประเมินจากเจ้าหน้าที่รัฐของไทย เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีความปลอดภัยและเป็นไปตามกฎหมาย คุณสมบัติของวิศวกรจีนที่จะเข้ามาช่วยทำงานในโครงการนี้ ก็เป็นประเด็นปัญหาด้วยเช่นกัน เพราะไม่มีกลไกในการเทียบเคียง คุณสมบัติของวิศวกร และสถาปนิกไทยและจีนที่ตรงกัน ซึ่งไทยไม่สามารถยอมรับคุณสมบัติของวิศวกรจีนได้โดยตรง โดยเกาได้เปิดเผยว่า วิศวกรจีนจะต้องได้รับการอบรมเพิ่มเติม และมีการรับรองอย่างถูกต้อง ก่อนที่จะเข้ามาทำงานในโครงการได้ โดยทางจีนเปิดเผยว่า ประเทศตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรป ได้สร้างมาตรฐานทางอุตสาหกรรมมานานนับร้อยปี แม้แต่ในประเทศที่กำลังพัฒนาตามเส้นทางสายไหม ก็ยังใช้มาตรฐานเหล่านี้ และถือว่ามีส่วนสำคัญอยู่มาก อย่างกรณีของไทยใช้มาตรฐานของยุโรปและญี่ปุ่น รถไฟความเร็วสูงของจีนสามารถแล่นในระดับความเร็วสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากกว่ารถไฟหัวกระสุนทั้งในยุโรปและญี่ปุ่น และยังมีขบวนที่ยาวกว่าอีกด้วย อย่างรถไฟความเร็วสูงฟู่ซิง ที่ใช้ในเส้นทางปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ มีความยาวมากกว่า สี่ร้อย เมตร ยาวเป็นสองเท่าของขบวน ที จี วี ในยุโรป นอกจากนั้น จีนยังใช้ระบบสัญญาณตามมาตรฐานของตัวเอง ซึ่งไม่สอดคล้องกับของยุโรปและญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม ทางวิศวกรจีน ยังยืนยันที่จะใช้มาตรฐานของตัวเองกับโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทย เพื่อลดต้นทุน และง่ายในการเชื่อมต่อให้เข้ากับระบบรถไฟความเร็วสูงที่มีใช้ในจีนและประเทศอื่นๆในภูมิภาค ในส่วนของการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการออกแบบและผลิตรถไฟความเร็วสูง เช่น รถไฟรุ่น ซี อาร์ เอช สามแปดศูนย์ Series รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยอื่นๆ เช่นระบบ Power Supply ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาของทั้งสองฝ่าย ซึ่งจีนเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเกี่ยวกับวัสดุรางรถไฟและระบบสัญญาณบางอย่าง ซึ่งการเจรจาต่อรองจะเป็นการหาข้อสรุปว่าจะมีการให้สิทธิ์ในสิทธิบัตรดังกล่าวกับไทยได้อย่างไร อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้น โครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยเป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะมีการเชื่อมโยงไปกับประเทศอื่นๆในอนาคต ซึ่งรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ แต่อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร ขึ้นอยู่กับความสำคัญ ทั้งในด้านการค้า การท่องเที่ยว ความคุ้มค่าในการลงทุน ซึ่งประเทศหนึ่งที่มีความพยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ก็คือกัมพูชา เพราะการที่สามารถเชื่อมต่อกับสถานีสำคัญในไทย อย่างกรุงเทพ หรือนครราชสีมาได้ตั้งแต่แรก ก็น่าจะช่วยยกระดับให้กับกัมพูชาได้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว อีกทั้งจะเป็นการต่อจิ๊กซอว์ให้จบทางฝั่งเวียดนาม ที่จะมีการเชื่อมต่อไปยังโฮจิมินห์ งานนี้จึงทำให้นายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้เดินทางไปเจรจาขอเงินกู้จากจีนถึง สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ระหว่างกรุงพนมเปญและเมืองปอยเปต รวมถึงการจัดซื้อตัวรถไฟความเร็วสูงด้วย เพื่อที่จะรอเชื่อมต่อกับเส้นทางของไทยในอนาคต ซึ่งนายสังจันทน รัฐมนตรีกระทรวงการขนส่งของกัมพูชา ได้เริ่มเจรจากับนายเชิดเกียรติอัฏฐากร เอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงพนมเปญคนใหม่ ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้เดินทางมายังเมืองไทย เพื่อเจรจากับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมอีกด้วย เป็นการแสดงความมุ่งมั่นต่อโครงการนี้ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างราว สี่ ปี การที่สามารถเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัยนี้กับไทยได้ในอนาคต ย่อมทำให้กัมพูชาได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากไทย เพราะเสมือนเป็นปลายทางมากกว่าการเป็นชุมทางเหมือนกับไทย อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าไทยจะต้องสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงภายในประเทศให้สมบูรณ์แบบก่อน มากกว่าที่จะทุ่มงบประมาณ ทุ่มเวลาในการสร้างทางเชื่อมต่อไปยังกัมพูชาในช่วงแรกของการวางเครือข่ายรถไฟความเร็วสูง ซึ่งคนไทยจะต้องจับตาดูกันต่อไป
จบลงไปแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปเนาะพี่น้อง reaction ที่บ่าวนุนำมาฝากมาตอนพี่น้องมื้อนี้ก็ อ่าก็คือโครงสร้างเนาะพี่น้องของ รถไฟฟ้าความเร็วสูงระหว่างคุนหมิงไปกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง อ่าบ่าวนุทึ่งมากเนาะพี่น้องทึ่งอ่าคนไทยเนาะแบบ อ่าหลายปีเนาะพี่น้องที่แบบคนจีนเนาะที่แบบตามตื้อนั่นนี่เนาะตามตื้ออยากร่วมโครงสร้างหรือว่าโครงการนั้นเพราะว่า คนกล่าวว่าประเทศไทยนี่ผลประโยชน์มันก็หลายอยู่แหละพี่น้องแต่ว่าที่เขา เขาประเทศไทยเนาะเพราะว่าประเทศที่แบบ การท่องเที่ยวก็หลายพี่น้องค่อนข้างว่าเอาสินค้ามานั่นนี่ก็หลายอย่างเนาะพี่น้องแต่ก็ไทยก็อันนั้นประเทศไทยเนาะพี่น้องก็ได้ผลประโยชน์หลายคือกันเนาะพี่น้องก็ซึ่งว่าเศรษฐกิจหรือว่าการขนส่งการคมนาคมเนาะพี่น้องขนส่งระหว่างการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องหรือว่าเศรษฐกิจการค้าขายนี่ก็ดีขึ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าคนไทยเพื่อสิ ร่วมโครงการได้พี่น้องโอ้โหแบบหลายปีขนาดเนาะที่แบบตามตื้ออะไรตามตื้อคนไทยนั่นนี่พี่น้องตามตื้ออันนั้นภาครัฐบาลของไทยเนาะเป็นเวลาเกือบสิบกว่าปีเนาะพี่น้องแต่ว่าขอ ตกลงหลายๆอย่างอีหลีพี่น้องค่อนข้างว่าประเทศไทยนี่ อ่าแบบว่า เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าจะได้ ร่วมกับประเทศข่อยนี่ก็คือแบบ มหาศาลพี่น้องกำไรมหาศาลนั่นนี่นั่นนี่เนาะ ก็คือเพิ่น ข้อดีของคนไทยพี่น้องโอ้โหแบบ เพิ่นบ่ยอมเป็นหนี้จีนเนาะพี่น้อง ซึ่งว่ามีเงินของรัฐบาลเนาะพี่น้องภาครัฐบาลเนาะทุนของรัฐบาลในการ อ่า ทุนของเอกชนเนาะพี่น้องที่ร่วมสร้างกับประเทศจีน อันนี้คือทึ่งมากเนาะพี่น้องแบบว่าบ่เป็นหนี้เจ้าเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าจีนนี่อยากเอาเงินมาให้ประเทศไทยเนาะพี่น้องในการร่วมสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง แต่ว่าคนไทยนี่ปฏิเสธเลยไม่เอาเนาะพี่น้องบ่เอา อันนี้ต้องขอชื่นชมหลายเนาะพี่น้องต้องขอชื่นชมประเทศเพิ่นเนาะที่พี่น้องที่บ่เป็นหนี้จีน เพราะว่าในอาเซียนพี่น้องมีสองประเทศนั่นเองที่บ่เป็นหนี้จีนที่บ่ถืออ่ากับหลักของประเทศจีนก็คือมีฟิลิปปินส์เนาะพี่น้องกับประเทศไทยเนาะที่แบบข้อยยืนได้ด้วยลำแข้งของของข้อยเองเนาะพี่น้องอันนี้ก็ขอชื่นชมในหลายพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดไร่พี่น้องพรรครัฐบาลเฮ็ดไร่แล้วก็ข้อตกลงหลายๆอย่างอีหลีพี่น้องซึ่งว่าจะร่วมกับประเทศไทยได้เนาะก็คือวิศวกรเจ้าต้องได้คุณภาพต้องอันนั้นต้องไปอบรมไปหลายๆอย่างเนาะพี่น้องอันนี้แบบโอ้โหค่อนข้างว่านี่แหละพี่น้องประเทศที่ค่อนข้างว่าดีมีทรัพยากรหรือว่าเจริญแล้วพี่น้องต่างประเทศก็ค่อนข้างว่าจะยื่นมือมาหาเราซึ่งว่าให้ข้อตกลงหลายๆอย่างเนาะพี่น้องแต่ว่าประเทศไทยนี่ค่อนข้างว่าเป็นพระเอกเลยพี่น้องแบบโอ้โหสุดยอดเนาะนี่แหละพี่น้องบ่าวนุก็ขอชื่นชมประเทศไทยเนาะที่แบบเพิ่นเฮ็ดไร่นี่พี่น้องภาครัฐบาลเพิ่นเฮ็ดไร่เนาะซึ่งว่ามีข้อตกลงหลายๆอย่างแต่คุณพี่จีนก็ยังแบบเออยังให้ความนำนะพี่น้องเพราะว่าเห็นประเทศไทยซึ่งว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเนาะพี่น้องแต่ว่าได้มาเฮ็ดกับประเทศไทยนี่ก็ถือว่าได้ลงทุนและได้รับผลประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะพี่น้องเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะแต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดมีความคิดความเห็นอย่างใดเนาะพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้เด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสบายดี